เจมส์อยู่ไหม นั่งลง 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 นั่งลง
ไม่เป็นไรลงตำรวจตำรวจ
เอามือไขว้หลัง ชื่อเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถาน และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ในการก่อให้เกิดความเสียหาย ต่างกรรมต่างวาระ เราต้องถูกจับกุมตัวนะ
ครับ
เรามีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะ ถ้อยคำของเราอาจถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
สารวัตรแจ๊ะนำกำลังรวบเจมส์บางบอนสะกดรอยสารวัตรสิบวันย่องเบาเข้าห้องขโมยทรัพย์สินแปดครั้ง สืบเนื่องจากผู้ต้องหาชื่อในเจมส์อายุ ยี่สิบห้า ปี ได้สะกดรอยตามนายตำรวจระดับสารวัตรสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลและยังแอบเข้าไปรื้อค้นในห้องพักกว่า แปด ครั้ง เหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาชุดสืบสวนจึงเริ่มสืบสวนโดยละเอียด ไล่ไทม์ไลน์ย้อนหลังจนนำไปสู่การจับกุมในเจมส์ได้ ในป่าข้างคลองในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เบื้องต้นในเจมส์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าตกงานและไม่เป็นที่ยอมรับของครอบครัว จึงชอบร่อนเร่ไปพักอาศัยตามที่ต่างๆส่วนทางคดียืนยันว่าไม่ได้หวังปองร้าย ไม่ได้รับงานใครมา แค่มานั่งสังเกตการบริเวณใต้คอนโดที่เกิดเหตุบ่อยๆ แล้วเห็นว่าห้องของนายตำรวจผู้เสียหาย มักซ่อนกุญแจและคีย์การ์ดสำรองไว้ในช่อง mailbox และเนื่องจากตกงานและทางบ้านของภรรยาไม่ค่อยยอมรับ จึงตั้งใจจะขึ้นไปนอนบนห้องของผู้เสียหายขณะที่ผู้เสียหายไม่อยู่เท่านั้น ไม่ได้คิดสอดแนมหรือปองร้ายใดๆทั้งสิ้นแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของผู้ต้องหา เพราะยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่หลายประเด็น ว่าเหตุใดผู้ต้องหาจึงแอบสะกดรอย แล้วยังเข้าไปสอดแนมในห้องนายตำรวจผู้เสียหายอีกกว่าเจ็ดครั้ง ก่อนจะลงมือในครั้งที่แปด โดยสิ่งที่ขโมยไปนั้นเป็นเพียงทรัพย์สินที่มีมูลค่าน้อย แต่ทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงกลับไม่ถูกขโมยไป เสมือนไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์อีกทั้งแผนประทุษกรรมของคนร้ายมีลักษณะใจเย็น ช่ำชอง และที่สำคัญคือ รู้ว่าเป็นห้องของเจ้าที่ตำรวจ แต่ยังกล้าที่จะลงมือกระทำ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการขยายผลโดยละเอียดต่อไป และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าคนร้ายเคยก่อคดีอาญามาถึงสี่คดี ทั้งคดียาเสพติดและคดีลักทรัพย์